มีผู้คน นับล้านทั่วโลกใช้เงินจำนวนมากไปกับการซื้อแว่นตาอาหารเสริม หรือการรักษาที่มีราคาแพง เพื่อพยายามปรับปรุงการมองเห็นของตนเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ นอกจากการแพทย์สมัยใหม่แล้ว โภชนาการในชีวิตประจำวัน ก็มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กัน ในการปกป้องดวงตา อาหารบางชนิดที่เราคุ้นเคยในครัว สามารถช่วยเสริมสุขภาพของจอประสาทตา ชะลอการเสื่อมของเซลล์ และลดอาการเมื่อยตาแห้งตา หรือมองไม่ชัด ซึ่งมักเกิดขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้น ความจริงก็คืออาการอย่างเช่น การมองเห็นไม่ชัดในตอนกลางคืน ตาแห้งแสบตา หรือมองเห็นลำบากในตอนเช้า ไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นตามวัยเสมอไป ปัญหาเหล่านี้มักสะท้อนถึงการขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อสุขภาพดวงตา หรือเกิดจากพฤติกรรมในชีวิตประจำวันที่ไม่เหมาะสม เช่น การจ้องหน้าจอและได้รับแสงสีฟ้ามากเกินไป การนอนหลับไม่เพียงพอ หรือการรับประทานอาหารที่ขาดสารต้านอนุมูลอิสระ วัตถุประสงค์ของวิดีโอนี้คือการแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับอาหารที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนว่าช่วยส่งเสริมสุขภาพการมองเห็นและกระบวนการฟื้นฟูเซลล์ดวงตาตามธรรมชาติของร่างกาย ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะทำให้สายตากลับมาชัดเจนภายในข้ามคืน เมื่อเราเข้าใจและเลือกใช้อย่างถูกต้อง อาหารเหล่านี้จะสามารถช่วยให้ดวงตาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นในที่แสงน้อย และคงความยืดหยุ่นของการมองเห็นได้ยาวนาน แม้เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคนหรือวัยสูงอายุ ในบรรดาอาหารที่ดีต่อสุขภาพดวงตา มันเทศถือเป็นทางเลือกที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ ภายนอกอาจดูเหมือนเป็นเพียงอาหารพื้นบ้านธรรมดา แต่ในความเป็นจริง มันเทศอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ วิตามินที่มีบทบาทสำคัญในการคงสภาพการทำงานของจอประสาทตา และช่วยให้ดวงตาสามารถมองเห็นได้ในที่แสงน้อย เมื่อร่างกายดูดซึมเบต้าแคโรทีนเข้าไป สารนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ในปริมาณที่ร่างกายต้องการ วิตามิน เอ จะช่วยในการสร้างโรดอปซิน โรดอปซิน โปรตีนที่อยู่ในเซลล์รับแสงของจอประสาทตา ซึ่งทำหน้าที่รับรู้แสงและช่วยให้เรามองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้น การรับประทานอาหารที่อุดมด้วยวิตามิน เอ อย่างสม่ำเสมอ จึงสามารถช่วยลดความเสี่ยงของอาการตาแห้งและอาการลาตาได้ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่าการรับประทานมันเทศในตอนกลางคืนจะช่วยให้ดวงตาฟื้นฟูตัวเองในขณะนอนได้ เพราะประสิทธิภาพของวิตามิน เอ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อร่างกายได้รับสารอาหารนี้อย่างต่อเนื่องในระยะยาว ผ่านการรับประทานอาหารที่สมดุลและครบถ้วน เพื่อคงคุณค่าทางอาหารของมันเทศ ควรเลือกรับประทานแบบนึ่งหรือนำไปอบให้สุกแบบอ่อนๆ และควรเก็บเปลือกไว้ เพราะในเปลือกนั้นมีใยอาหารและแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์สูง ควรหลีกเลี่ยงการนำไปเข้าไมโครเวฟเป็นเวลานาน เพราะความร้อนสูงอาจทำลายปริมาณวิตามิน เอ ได้ นอกจากนี้ ควรรับประทานร่วมกับไขมันดีเล็กน้อย เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก หรือเนย เพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมเบต้าแคโรทีนได้ดียิ่งขึ้น มันเทศอาจไม่ใช่ยาวิเศษที่ทำให้สายตาดีขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่หากรับประทานเป็นประจำในชีวิตประจำวัน มันคือแหล่งสารอาหารจากธรรมชาติที่ช่วยบำรุงดวงตาให้แข็งแรงและสดใสได้ในระยะยาว ปลาแซลมอนถือเป็นหนึ่งในอาหารที่ได้รับการศึกษามากที่สุดในด้านประโยชน์ต่อสุขภาพดวงตา จากผลการวิจัยด้านโภชนาการส่วนใหญ่เนี่ยปลาแซลมอนถูกจัดให้เป็นแหล่งสำคัญของกรดไขมันโอเมก้า สาม โดยเฉพาะ DHA Docosahexaenoic acid ซึ่งเป็นกรดไขมันที่มีสัดส่วนสูงมากในโครงสร้างของจอประสาทตา DHA มีบทบาทในการรักษาความยืดหยุ่นและความแข็งแรงของเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทตา รวมถึงช่วยให้การส่งสัญญาณจากดวงตาไปยังสมองเป็นไปอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ เมื่อร่างกายขาดตาเป็นเวลานานจอประสาทตาอาจทำงานได้ไม่เต็มที่ทำให้เกิดอาการตาแห้งตาล้าหรือการมองเห็นลดลงเล็กน้อย นอกจากนี้กรดไขมันโอเมก้า สาม ยังมีคุณสมบัติในการลดการอักเสบตามธรรมชาติ ซึ่งช่วยลดความเสียหายจากภาวะออกซิเดชัน Oxidative Stress ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุ ปลาแซลมอนที่จับได้จากธรรมชาติ wild caught มักมีปริมาณโอเมก้า สาม และสารต้านอนุมูลอิสระแอสตาแซนทินสูงกว่าปลาแซลมอนที่เลี้ยงในฟาร์ม แอสตาแซนทินเป็นสารที่ให้สีชมพูส้มตามธรรมชาติแก่ปลาแซลมอน และมีคุณสมบัติช่วยปกป้องจอประสาทตาจากผลกระทบของแสงสีฟ้าและรังสีอัลตราไวโอเลตเพื่อรักษาคุณค่าทางโภชนาการของ ดี เอ อาร์ และแอสตาแซนทิน ควรปรุงปลาแซลมอนด้วยวิธีอบหรือนึ่งในอุณหภูมิต่ำ หลีกเลี่ยงการทอดด้วยไฟแรงเป็นเวลานาน และสามารถเพิ่มเครื่องเทศที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ เช่นขมิ้นและพริกไทยดำเพื่อเพิ่มคุณประโยชน์ได้อีกระดับ การรับประทานปลาแซลมอนสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ถือเป็นนิสัยที่ดีต่อทั้งหัวใจและดวงตา ช่วยลดอาการตาแห้ง เสริมความสามารถในการโฟกัส และคงประสิทธิภาพ การมองเห็นให้มั่นคงในระยะยาว นี่คือหนึ่งในวิธีการดูแลดวงตาที่เรียบง่ายแต่ได้ผล ซึ่งผสมผสานระหว่างรสชาติและคุณค่าเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง สาม เก๋ากี้ เก๋ากี้ หรือที่รู้จักกันในชื่อโกจิเบอรี่ เป็นผลไม้ลูกเล็กๆ ที่อุดมด้วยคุณค่าทางโภชนาการมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อสุขภาพของดวงตาในศาสตร์การแพทย์แผนจีน เกากีถือเป็นอาหารบำรุงตับและดวงตา ช่วยฟื้นฟูพลังและเพิ่มความชัดเจนในการมองเห็น ปัจจุบันวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้อธิบายเหตุผลทางชีวภาพของความเชื่อนี้แล้วว่า เกากี้เป็นแหล่งสำคัญของซีแซนทีน สารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่มีบทบาทโดยตรงในการปกป้องจุดรับภาพกลาง มาคูลาซึ่งเป็นบริเวณสำคัญของจอประสาทตาที่ช่วยให้เรามองเห็นรายละเอียดเล็กๆและจดจำใบหน้าได้ชัดเจน ซีแซนทีนทำหน้าที่เหมือนแผ่นกรองแสงธรรมชาติที่ช่วยลดผลกระทบจากแสงสีฟ้าที่มาจากหน้าจอโทรศัพท์คอมพิวเตอร์หรือหลอดไฟเลดงานวิจัยบางชิ้นชี้ให้เห็นว่าการรับประทานอาหารที่มีซีแซนทีนและลูทีนในปริมาณสูงอย่างต่อเนื่องสามารถชะลอการเสื่อมของจุดรับภาพกลางที่เกิดจากอายุซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการสูญเสียการมองเห็นในผู้สูงอายุนอกจากนั้นเกากี้ยังอุดมไปด้วยวิตามินซีธาตุเหล็กและโพลีฟีนอลซึ่งมีบทบาทในการเสริมความแข็งแรงให้กับเนื้อเยื่อที่บอบบางของดวงตาและช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตที่หล่อเลี้ยงจอประสาทตา อย่างไรก็ตามผู้ที่ใช้ยาบางชนิดเช่นยาต้านการแข็งตัวของเลือดควรปรึกษาแพทย์ก่อนบริโภคเกากี้เป็นประจำ เพราะอาจเกิดการโต้ตอบของยาได้เพื่อให้ได้ประโยชน์ทางโภชนาการอย่างเต็มที่สามารถนำเกากี้ไปแช่น้ำอุ่นให้นิ่มก่อนรับประทานหรือผสมในโยเกิร์ตแบบไม่หวานการรับประทานร่วมกับถั่วที่มีวิตามินอีสูงเช่นอัลมอนด์หรือวอลนัทจะช่วยเพิ่มการดูดซึมของซีแซนทีนได้ดียิ่งขึ้น เพราะเป็นสารที่ละลายในไขมัน การรับประทานเกากี้ในปริมาณเล็กน้อยอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนบำรุงดวงตาให้แข็งแรงลดอาการแห้งและล้าโดยเฉพาะในผู้ที่ต้องใช้สายตานานจากการจ้องหน้าจอ เกากี้อาจไม่ใช่ยาวิเศษแต่เป็นส่วนหนึ่งของแนวทางการดูแลสุขภาพที่ชาญฉลาดซึ่งสารอาหารจากธรรมชาติจะค่อยๆทำหน้าที่หล่อเลี้ยงและปกป้องดวงตาของเราในทุกๆวัน สี่ ไข่แดงตลอดหลายปีที่ผ่านมาไข่แดงเคยถูกมองว่าเป็นส่วนที่ไม่ดีต่อสุขภาพเพราะมีคอเลสเตอรอลสูงแต่จากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้พิสูจน์แล้วว่าความเชื่อนั้นไม่ถูกต้องทั้งหมดเพราะแท้จริงแล้วไข่แดงคือแหล่งสารอาหารสำคัญที่ช่วยบำรุงดวงตาอย่างมีประสิทธิภาพภายในไข่แดงมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงคุณค่าอย่างลูทีน และซีแซนทีนเซอักแซนทีนซึ่งมีบทบาทสำคัญในการปกป้องจุดรับภาพกลาง แมคูลาของจอประสาทตาช่วยคงความคมชัดของการมองเห็นเมื่ออายุมากขึ้น ลูทีนและซีแซนทีนจะสะสมอยู่บริเวณตรงกลางของจอประสาทตาซึ่งเป็นจุดที่ได้รับแสงมากที่สุดทุกครั้งที่เรามองเห็น สารทั้งสองทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันตามธรรมชาติช่วยดูดซับและกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายพร้อมทั้งลดการทำลายของอนุมูลอิสระที่เกิดจากแสงและกระบวนการเสื่อมตามวัยงานวิจัยจากหลายประเทศรวมถึงข้อมูลจากสถาบันตาแห่งสหรัฐอเมริกา American Academy of Ophthalmology ระบุว่าผู้ที่รับประทานอาหารที่มีลูทีนและซีแซนทีนสูงจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคจุดรับภาพเสื่อม เอ็ม ดี ต่ำกว่ากลุ่มที่ขาดสารเหล่านี้อย่างชัดเจนสิ่งที่น่าสนใจคือลูทีนและซีแซนทีนจากไข่แดงสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีกว่าที่มาจากผักใบเขียว เพราะทั้งสองสารนี้ละลายในไขมันและในไข่แดงเองก็มีไขมันธรรมชาติที่ช่วยในการดูดซึมได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ไข่แดงยังเป็นแหล่งของวิตามินดี สังกะสี และโคลีน ซึ่งมีบทบาทในการบำรุงเซลล์ประสาทตาและช่วยให้ระบบการมองเห็นทำงานได้อย่างราบรื่น เมื่อเลือกซื้อควรเลือกไข่จากไก่ที่เลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติหรือไข่ออร์แกนิกซึ่งมักจะมีไข่แดงสีส้มเข้มแสดงถึงปริมาณลูทีนที่มากกว่าวิธีการปรุงก็สำคัญเช่นกันควรต้มสุกแบบไม่แข็งหรือทอดด้วยไฟอ่อนในเวลาสั้นๆเพื่อคงคุณค่าทางอาหาร หลีกเลี่ยงการทอดกรอบหรือใช้ความร้อนสูงเพราะจะทำลายลูทีนและไขมันดีภายในไข่การรับประทานไข่แดงวันละ หนึ่งถึงสอง ฟองร่วมกับผักใบเขียวหรือใช้น้ำมันมะกอกเล็กน้อยในการปรุงอาหารเป็นวิธีที่ง่ายแต่มีประสิทธิภาพในการเสริมสารอาหารให้ดวงตาแข็งแรงไข่แดงจึงไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของมื้ออาหารประจำวันแต่ยังเป็นพลังงานบริสุทธิ์จากธรรมชาติที่ช่วยให้ดวงตาของเรายังคงความสว่างสดใสและยืดหยุ่นแม้ยามเข้าสู่วัยกลางคน ห้า บิลเบอร์รี่ Bilberries บิลเบอร์รี่ หรือที่รู้จักกันในชื่อบลูเบอร์รี่ป่า เป็นผลไม้ลูกเล็กสีม่วงเข้มที่ได้รับการยกย่องมาอย่างยาวนานว่าเป็นเคล็ดลับของดวงตาที่แข็งแรง มีเรื่องเล่าที่โด่งดังจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองว่า นักบินกองทัพอากาศอังกฤษมักจะกินแยมบิลเบอร์รี่ก่อนออกบินในเวลากลางคืนเพราะเชื่อว่าจะช่วยให้มองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้นแม้เรื่องนี้จะไม่เคยได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แต่การวิจัยสมัยใหม่ได้อธิบายอย่างชัดเจนแล้วว่าเหตุใดผลไม้ชนิดนี้จึงมีชื่อเสียงเกี่ยวกับสุขภาพของดวงตาบิลเบอรี่มีสารแอนโทไซยานินในปริมาณสูงซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังช่วยปกป้องและเสริมความแข็งแรงให้กับหลอดเลือดฝอยขนาดเล็กภายในจอประสาทตาสารเหล่านี้ยังมีส่วนช่วยในการสร้างโรดอปซิน โรดอปซินโปรตีนที่อยู่ในเซลล์รับแสงของดวงตาซึ่งมีหน้าที่ช่วยให้ตาสามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของแสง โดยเฉพาะในที่มืดการรับประทานบิลเบอรี่อย่างสม่ำเสมอจึงอาจช่วยเพิ่มความสามารถในการมองเห็นในเวลากลางคืนลดอาการแสบตาเมื่อเจอแสงจ้าและส่งเสริมการไหลเวียนโลหิตในหลอดเลือดของดวงตาให้ดีขึ้นนอกจากคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระแล้วแอนโทไซยานินยังช่วยลดการอักเสบและชะลอความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของการเสื่อมสภาพของจอประสาทตาและจุดรับภาพกลางเมื่ออายุมากขึ้น งานวิจัยบางส่วนยังพบว่าการบริโภคบิลเบอรี่อาจช่วยบรรเทาอาการล้าตาในผู้ที่ใช้สายตากับหน้าจอเป็นเวลานานแม้ผลลัพธ์นี้ยังไม่เพียงพอที่จะถือเป็นการรักษาในทางการแพทย์แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีของประโยชน์ต่อสุขภาพตาในระยะยาว บิลเบอรี่สามารถรับประทานได้หลายรูปแบบทั้งแบบผลสดแบบแช่แข็งหรือผสมในสมูทตี้และโยเกิร์ต หากใช้ผลแช่แข็งควรปล่อยให้ละลายตามธรรมชาติและรับประทานพร้อมน้ำผลไม้ที่ละลายออกมาเพราะในนั้นมีสารแอนโทไซยานินอยู่มากควรหลีกเลี่ยงการปรุงด้วยความร้อนสูง เนื่องจากอาจทำลายคุณสมบัติของสารอาหารสำคัญเหล่านี้ แม้บิลเบอรี่จะไม่สามารถฟื้นฟูสายตาที่สูญเสียไปแล้วได้แต่การรับประทานเป็นประจำสามารถช่วยให้ดวงตาแข็งแรงขึ้นปรับตัวต่อแสงได้ดีขึ้นและลดอาการล้าหลังจากการใช้สายตานานๆนี่คือวิธีการดูแลดวงตาอย่างเป็นธรรมชาติและอ่อนโยนเหมือนการดูแล หน้าต่างเล็กๆ ที่เปิดออกสู่โลกใบนี้ทุกวัน หก ลูก Black Currant Black Currant ลูก Black Currant หรือที่บางคนเรียกว่าลิ้นจี่ดำ เป็นผลไม้ที่ไม่ค่อยถูกกล่าวถึงบ่อยนัก แต่กลับมีคุณค่ามหาศาลต่อสุขภาพดวงตา ภายในผลสีม่วงเข้มเล็กๆนี้อุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญหลายชนิด ได้แก่วิตามินซี แอนโทไซยานิน และกรดแกมมาไลโนเลนิก gamma linolenic acid หรือ จี แอล เอ ซึ่งเป็นกรดไขมันโอเมก้า หก ชนิดพิเศษที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบโดยธรรมชาติ วิตามินซีมีบทบาทในการเสริมความแข็งแรงให้กับหลอดเลือดฝอยขนาดเล็กในดวงตา ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงจอประสาทตาได้ดีขึ้น และลดความเสียหายที่เกิดจากภาวะ oxidation oxidative stress ขณะเดียวกันแอนโทไซยานินซึ่งเป็นสารสีม่วงใน Black Currant ก็ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันช่วยลดความเสียหายต่อเซลล์รับแสง จากการสัมผัสกับแสงจ้าและจากกระบวนการเสื่อมของร่างกายตามวัย งานวิจัยบางชิ้นพบว่าการเสริมสารสกัดจาก Black Currant อาจช่วยเพิ่มความสามารถในการปรับโฟกัสของดวงตา และอาจเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่มีภาวะต้อหินระยะเริ่มต้นนะฮะ โดยช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของของเหลวภายในดวงตาให้สมดุลมากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือแกลใน Black Currant มีลักษณะเฉพาะต่างจากโอเมก้า หก ชนิดอื่นๆส่วนใหญ่ เพราะมันไม่กระตุ้นการอักเสบ แต่กลับช่วยลดการอักเสบเล็กน้อยในเนื้อเยื่อตา พร้อมทั้งช่วยรักษาความชุ่มชื้นของกระจกตา โดยเสริมความเสถียรของฟิล์มน้ำตา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการป้องกันอาการตาแห้ง แสบตา หรือระคายเคือง การรับประทาน Black Currant ให้ได้ประโยชน์สูงสุด สามารถทำได้หลายวิธีเช่น รับประทานสด แช่แข็ง หรือเสริมด้วยน้ำมันสกัดจากเมล็ด Black Currant หากรับประทานคู่กับอาหารที่มีไขมันดีเช่น โยเกิร์ตถั่ว หรือชีสสด จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น แนะนำให้รับประทานประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ถ้วยต่อสัปดาห์ เพื่อบำรุงดวงตาให้แข็งแรงจากภายใน ลดอาการล้าและแห้งตา พร้อมคงความคมชัดของการมองเห็นในระยะยาว Black Currant อาจไม่ใช่ยารักษาโรค แต่เป็นเพื่อนเงียบๆ ที่คอยช่วยปกป้องดวงตาจากการเสื่อมตามธรรมชาติของวัย ผลไม้เล็กๆ เหล่านี้อัดแน่นด้วยพลังจากธรรมชาติที่คอยเติมความสดใสและความชัดเจนให้กับสายตาของเราในทุกช่วงปีแห่งชีวิต เจ็ด หญ้าฝรั่น นะ หญ้าฝรั่น หรือที่รู้จักกันในชื่อ saffron ถูกยกย่องว่าเป็นทองคำสีแดงของโลก ไม่เพียงเพราะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูง แต่ยังเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าทางสุขภาพอย่างมหาศาล โดยเฉพาะต่อดวงตา ดอกไม้ขนาดเล็ก ที่มีเกศาสีแดงเข้มนี้มีส่วนประกอบสำคัญอย่างโครซินและ โครซีติน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติ ที่ช่วยปกป้องจอประสาทตาและสนับสนุนการทำงานของเซลล์รับแสงในดวงตา ที่มหาวิทยาลัยและคิลาประเทศอิตาลี มีการศึกษาทางคลินิกเป็นเวลา หก เดือนกับผู้ป่วยโรคจุดรับภาพเสื่อมระยะเริ่มต้น Age-related Macular Degeneration เอ เอ็ม ดี ผลการศึกษาพบว่าการรับประทานหญ้าฝรั่นทุกวันช่วยเพิ่มความไวต่อแสงและความสามารถในการแยกสีได้ดีขึ้น นักวิจัยสันนิษฐานว่าสารออกฤทธิ์ในหญ้าฝรั่นช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังจอประสาทตาและลดภาวะเครียดออกซิเดชัน ซึ่งเป็น สาเหตุที่ทำให้เซลล์ดวงตาเสื่อมตามวัย นอกจากประโยชน์ต่อการมองเห็นแล้วเนี่ยหญ้าฝรั่นยังมีฤทธิ์ช่วยผ่อนคลายระบบประสาทและส่งเสริมคุณภาพการนอนหลับอีกด้วย การดื่มนมอุ่นผสมหญ้าฝรั่นเพียงไม่กี่เส้นก่อนนอนจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และในขณะเดียวกันก็ได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อดวงตา อย่างไรก็ตามควรเลือกใช้หญ้าฝรั่นแท้ที่สะอาด ปราศจากสารปลอมปน และใช้ในปริมาณที่เหมาะสมเพียงไม่กี่เส้นต่อวันก็เพียงพอแล้วสำหรับการดูแลสุขภาพ แม้หญ้าฝรั่นจะไม่ใช่ยาวิเศษที่ช่วยฟื้นฟูสายตาได้ในทันที แต่มันคือของขวัญจากธรรมชาติที่แสดงให้เห็นว่า พลังแห่งธรรมชาติมีหนทางของมันเองในการปกป้องและบำรุงร่างกาย เมื่อผสานกับวิถีชีวิตที่สมดุลและการรับประทานอาหารที่ดี หญ้าฝรั่นจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลดวงตาในระยะยาว ช่วยให้เรามองเห็นโลกได้อย่างชัดเจน สดใส และสงบเย็นไปพร้อมกับกาลเวลา แปด โกโก้แท้ โกโก้แท้หรือ raw cacao ไม่ได้เป็นเพียงวัตถุดิบสำหรับทำช็อกโกแลตหอมหวานเท่านั้น แต่ยังเป็นขุมทรัพย์ทางโภชนาการที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย โดยเฉพาะต่อดวงตา แตกต่างจากผงโกโก้ที่ผ่านการแปรรูปในอุตสาหกรรม ซึ่งมักสูญเสียสารอาหารส่วนใหญ่ไปในกระบวนการคั่วและดัดแปลงโกโก้แท้ยังคงเก็บรักษาสารสำคัญทางธรรมชาติไว้เกือบทั้งหมด โดยเฉพาะกลุ่มสารฟลาโวนอยด์ซึ่งหนึ่งในนั้นคืออีพิแคทีชินนะครับ ฟลาโวนอยด์ในโกโก้มีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปยังจอประสาทตาทำให้เซลล์รับแสงได้รับออกซิเจนและสารอาหารมากขึ้น งานวิจัยบางชิ้นพบว่าการบริโภคโกโก้แท้อย่างสม่ำเสมอสามารถช่วยปรับปรุงการมองเห็นในที่แสงน้อย เพิ่มความไวต่อความแตกต่างของแสงและสีได้เล็กน้อย นอกจากนี้ สารต้านอนุมูลอิสระในโกโก้ยังช่วยลดการอักเสบและป้องกันความเสียหายของหลอดเลือดฝอยในดวงตาที่เกิดจากภาวะออกซิเดชันซึ่งช่วยชะลอการเสื่อมของจอประสาทตาเมื่ออายุมากขึ้น โกโก้แท้ยังอุดมไปด้วยแมกนีเซียม แมกนีเซียม และทีโอโบรมีน ซึ่งช่วยผ่อนคลายหลอดเลือด ควบคุมความดันโลหิตให้สมดุล และช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น ซึ่งนอกจากจะดีต่อความจำและอารมณ์แล้ว ยังช่วยบำรุงระบบประสาทที่เชื่อมโยงกับการมองเห็นอีกด้วย หากดื่มโกโก้อุ่นผสมกับนมถั่วหรือนมไขมันต่ำก่อนนอน จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย ทำให้นอนหลับลึกขึ้น และช่วยให้กระบวนการฟื้นฟูร่างกายตามธรรมชาติดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อคงคุณค่าทางโภชนาการ ควรเลือกโกโก้แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เติมน้ำตาล และไม่ผ่านกระบวนการดัดแปลงด้วยด่าง ปริมาณเพียง หนึ่งถึงสอง ช้อนชาต่อวันก็เพียงพอ สามารถเติมผงอบเชย หรือพริกคาเยน เล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติและช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โกโก้แท้อาจไม่ใช่ยาวิเศษที่ช่วยฟื้นฟูสายตาได้ทันที แต่ถือเป็นเพื่อนคู่ใจที่แสนวิเศษในการดูแลสุขภาพดวงตาในระยะยาว ถ้วยโกโก้อุ่นๆก่อนนอน ไม่เพียงมอบความอบอุ่นให้ร่างกาย แต่ยังเป็นเหมือนการกล่าวขอบคุณต่อดวงตาคู่สำคัญ ประตูที่เปิดให้เราได้มองเห็นความงดงามของโลกทุกๆวัน บทส่งท้าย ธรรมชาติมีวิธีของมันในการหล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์อย่างเงียบงัน และดวงตาของเราก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น อาหารอย่างมันเทศ ปลาแซลมอน เกากี้ ไข่แดง บลูเบอร์รี่ แบล็คเคอแรน หญ้าฝรั่น และโกโก้แท้ อาจไม่ใช่ยาวิเศษ ที่ทำให้สายตากลับมาคมชัดได้ภายในคืนเดียว แต่ทั้งหมดนี้คือของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติมอบให้เพื่อช่วยบำรุง ปกป้อง และชะลอความเสื่อมของดวงตาตามกาลเวลา อาหารแต่ละชนิดมีสารอาหารเฉพาะตัวที่เป็นประโยชน์ต่อการมองเห็น วิตามิน เอ ช่วยให้จอประสาทตาแข็งแรง โอเมก้า สาม สนับสนุนการทำงานของเซลล์ประสาทตา ลูทีนและซีแซนทีน ช่วยปกป้องจุดรับภาพกลาง ขณะที่สารต้านอนุมูลอิสระอย่างแอนโทไซยานินและโครซิน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และลดความเสียหายจากภาวะออกซิเดชัน หากนำมารับประทานรวมกันในอาหารที่หลากหลาย สมดุลและสม่ำเสมอ จะช่วยให้ดวงตาแข็งแรงมองเห็นได้ชัด และคงความยืดหยุ่นได้ยาวนาน อย่างไรก็ตาม โภชนาการเป็นเพียงหนึ่งส่วนของการดูแลสุขภาพดวงตาเท่านั้น ดวงตายังต้องการการปกป้องจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น ลดเวลา จ้องหน้าจอ และการสัมผัสแสงสีฟ้า พักผ่อนให้เพียงพอ ควบคุมระดับน้ำตาลและความดันโลหิต รวมถึงตรวจสุขภาพตาเป็นประจำ เพื่อป้องกันและตรวจพบปัญหาตั้งแต่ระยะแรก เมื่อเราเข้าใจและดูแลดวงตาด้วยทั้งความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และความใส่ใจจากใจ เราจะสามารถรักษาการมองเห็นอันล้ำค่าไว้ได้อย่างยั่งยืน และบางทีของขวัญที่แท้จริงจากอาหารเหล่านี้ อาจไม่ใช่เพียงดวงตาที่สดใส แต่คือคำเตือนแผ่วเบาจากธรรมชาติ ว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย แต่คือการให้เกียรติแก่ชีวิต การขอบคุณต่อทุกช่วงเวลาที่เราได้มองเห็นสัมผัสและมีชีวิต อย่างเต็มเปี่ยมในแต่ละวัน